สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะพี่ยศ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ได้มาเจอกันนะครับที่ขอนแก่น
ค่ะ
แต่ผมรู้มาว่าตัวพี่นกเองไม่ใช่คนอีสาน
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เป็นคนจังหวัด
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีเป็นเจ้าแม่สวน
ไม่ได้เจ้าแม่
<laughs> เฮ้ยเขาบอกเขาบอกกันว่าคนอยู่จันทบุรีส่วนใหญ่จะมีสวนมีสวนทุเรียน
<laughs> ค่ะ
นะครับ เป็นเศรษฐีสวนทุเรียนเลยครับพี่นกเป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะ ไม่ได้เป็นค่ะ
ไม่ได้เป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่นกทำอาชีพอะไรครับปัจจุบัน
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัท
ใช่ค่ะ
ก็กินเงินเดือนปกติ
ใช่ค่ะ
ครับ ตั้งแต่เรียนจบเลยปะ
ก็ตั้งแต่เรียนจบเลยอะค่ะ
ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ทำมาเรื่อยๆเลย
แล้วแล้วมันก็ไม่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจเครือข่ายปะ เพราะชีวิตเราเป็นแบบนั้นมาตลอด
ก็ ใช่ไม่น่าจะเกี่ยวอะค่ะ
ครับแล้วแล้วครั้งแรกที่ได้รู้จักธุรกิจเครือข่าย
แต่
รู้จักจากช่องทางไหนแบบไหนยังไงครับ
เจ็ดปีก่อนรู้จักจากเพื่อน
เจ็ดปีก่อนโหผมนึกไม่ทันเชียวเจ็ดปีก่อนครับ
อืม
รู้จักจากเพื่อนโอเค
ใช่ที่ว่าทำงานที่เดียวกันเขาเป็นเซลล์แต่เราเป็นพนักงานล้างรถ <laughs> ใช่
ครับ อ่าฮะแล้วเพื่อนมาชวน
ใช่ค่ะ
เพื่อนมาชวนเราว่า
บอกว่ามันมีงานเอองานหนึ่งนะเราเข้าไปทำแล้วเออมันได้เงินจริงเออ
อ่า เออน่าสนใจ
ใช่
ไอตัวเราก็กำลัง
ใช่
กำลังอยากได้เงิน
ตัวเราก็เป็นหนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
รายได้แต่ละเดือนไม่พออยู่แล้วใช่ค่ะ
ครับตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ครับคราวนี้ก็ทำกับเพื่อนไหมตกลง
ทำ
ทำสมัครด้วย
ทำ สมัครด้วย
สมัยนั้นสมัครแพงไหมครับ
ก็หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็เริ่มลงมือทำ
ค่ะ
ครับได้เงินกลับมากี่แสนกี่ล้านครับตอนนั้น
ไม่ <laughs> ไม่ได้เลย
ว่าไปเรื่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
ทำเต็มที่หรือเปล่า
ทำเต็มที่เลย
เต็มที่ขนาดไหนอ่ะบริษัทเขาอยู่ที่ไหน
ก็ อยู่ที่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเราอยู่
เราอยู่ตอนนั้นอยู่จันทบุรีใช่
อยู่จันทร์ บริษัทอยู่กรุงเทพคำว่าทำเต็มที่ของเราคือ
ค่ะ ก็คือตอนแรก
ฮะ
เรายังไม่รู้ข้อมูลสินค้าเรายังไม่รู้แผนรายได้เขา
ฮะ อ่าฮะ
เพื่อนให้ไปเรียนทุกวันพฤหัสเออเดี๋ยวหลังหลังเลิกงานห้าโมงเนี่ยเราต้องขึ้นกรุงเทพกันแล้วนะเราต้องไปอบรมไปสัมมนานะ
อ่าฮะ ครับ โอ้สมัยนั้นเนาะ
ใช่
สมัยนั้นไม่มีออนไลน์
ใช่ค่ะ
เจ็ดปีที่แล้ว Facebook มียังวะ น่าจะยัง
เนี่ย
ยัง
มีแล้วแต่ว่าไม่มี
มี
มี
คนฮิตเล่น
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งเล่นเพิ่งออกมา
ฮะ เพิ่งเพิ่งจะแบบคือคนรุ่นรุ่นเราก็คงจะไม่ค่อยสนใจมัน
ใช่ค่ะ
ครับโอเค อ่าแล้วตอนนั้นก็คือต้องใช้ระบบที่เราเรียกกันว่าออฟไลน์
ใช่ค่ะ
บอกให้ไป ประชุม
ใช่ค่ะ
บอกให้ไปสัมมนาบอกให้ไปเรียนรู้
ไป
ขับรถไป
เพื่อนขับเราไปกับเพื่อนเขาเราก็นั่งรถไปกับเขา
ฮะ แล้วก็แชร์ค่าใช้จ่ายกัน
ใช่ค่ะ
ทำได้นานไหมฮะกี่ปี
หนึ่งเดือน
ทำได้เดือนเดียว
<laughs> ใช่
บัตรโท แล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราเลยยังไงครับ
ไม่เหมาะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนอะพอไปสัมมนาอบรมเสร็จแล้วกลับมาเนี่ยเพื่อนบอกว่าต้องลงออฟไลน์นะ
อืม
ต้องมีแฟ้มแล้วเขาก็จะให้แฟ้มมา
อืม อืม
ให้อ่าสินค้ามาเราต้องไปเปิดแฟ้มกลางเอาสินค้าไปโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยผมจะผมจะบอกเลยนะหลายๆคนที่มีอคตินะครับมีอคติเกี่ยวกับงานธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเพราะสมัยก่อนนะถูกสอนกันมาแบบนี้จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องเดินทางต้องอัดเงินลงไปต้องสละเวลาต้องไปเปิดแฟ้มขนสินค้ากันไปโน่นนั่นนี่
ใช่ค่ะ
ครับมันไม่เหมือนสมัยนี้
ค่ะ
ครับโอเคไม่เป็นไรนั่นเป็นความเจ็บปวดในอดีตครับเจ็ดปีผ่านไป ทำไมยังมองหาธุรกิจเครือข่ายอยู่อีกครับ
ก็ไม่ได้มองหานะคะแต่ว่ามาเจอถ้าเจอแล้วเจอเครื่องมือที่ใช่เราก็ตอบโจทย์กับเราเราก็ยินดีที่จะยอมรับ
อืม อืม ครับ แสดงว่าคำว่าเจอของพี่นกเนี่ยเจอยังไงเจออินดีมยังไง
โอกาสตรงนั้น เจอใน Facebook ค่ะ เจอคำว่างาน แล้วก็เราก็เข้าไปไปกดดู
อ่าคือคือมันมันต้องมีบางอย่างในใจเราแหละที่
นะคะ ใช่
อยู่ดีๆคนทำงานอยู่แล้ว
อ่า
จะไปหางานเสริม
ค่ะ
ทำไม ถูกไหม
ก็เป็นหนี้แหละค่ะ คือเป็นหนี้มาตลอด ใช
คือรู้สึก่ว่าแต่ละเดือนมันไม่พอใช้
ไม่พอเลย
แล้วก็ไอ้หนี้สินมันก็เหมือนกับจะบานขึ้นเรื่อย
ก็คิดว่าการที่เราทำงานประจำอ่ะ
ๆฮะ
มันไม่มั่นคงแล้วนะคะ
ครับ
ก็ไม่มั่นคงตั้งแต่คือคิดมานานแล้วค่ะเพราะว่าตัวเองอ่ะก็อยากรวยแล้ว
ฮะ
อยากรวยมานานแล้วด้วย
อืม
<laughs> ตั้งแต่เล็กจนโตลำบากมาตลอดอยากรวยอยากให้พ่ออย่างเงี้ยมีคือเลิกเลิกจากการทำงานทุกวันนี้เขาก็ทำงานอยู่ยังร่างกายแข็งแรงยังทำงานอยู่แต่ตัวเราเองเนี่ย
อืม
คืออยากให้พ่ออยู่แล้ว
คือหลายๆคนน่ะมีอคติกับคำเนี้ยคำว่าอยากรวย
ค่ะ อืม
อ่าคือต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับถ้าใครกำลังดูดูคลิปนี้อยู่นะ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะ
ค่ะ
เพราะว่า คำว่ารวยของแต่ละคนนะมันมันแตกต่างกันบางคนเขาอาจจะมีอะไรเก็บกดอยู่ในใจถึงถึงต้องพูดคำนี้ออกมาอย่างพี่นกเนี่ยถ้าเกิดผมถามลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ยผมว่ามันต้องมีอะไรอยู่ลึกๆไม่อย่างนั้นเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยากรวยเราแค่ใช้ชีวิตก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ตอนนกมาอยู่ระยองเนาะเมื่อก่อนอะนกไม่เคยจากบ้านเลย
ฮะ อืม
ทำไมถึงนกอยากรวยเพราะว่านกมีปัญหากับพ่อเรื่องเงิน
ครับ
ค่ะก็ช่วงนั้นคือเราอยู่กับพ่อเรามีครอบครัวแล้วเราอยู่กับพ่ออย่างเงี้ยแล้วเรามีปัญหากับพ่อมีปากเสียงกัน
อืม
คือแบบยังไงอ่ะมันเงินไม่พอใช้อ่ะเราเราเป็นหนี้เราติดลบแล้วเรามีปากเสียงกับพ่อใช่
ภาวะความเครียดมันเครียดขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นไรมันผ่านมาละ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ครับโอเคก็เป็นความอึดอัดในใจเรานะครับมาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พอมาได้เจออินดีมนานหรือยังครับได้เจออินดีม
เจอปีที่แล้วอะค่ะ
ปีกว่าๆแสดงว่าเป็นสมาชิกอินดีมมาปีกว่าๆละ
ค่ะ
จากที่เคยทำเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเหมือนกันไหมฮะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
ใช่ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยตั้งแต่วิธีการแรกแล้วคือการที่ตอนแรกเพื่อนมาชวนเราครับ แต่ตอนนี้เราไปเจอเองใน Facebook
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปหางานเสริมแล้วก็เจอมันเด้งขึ้นมา
ค่ะ
ติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ค่ะติดต่อไปในเพจเพจหนึ่งที่ที่เขาลงอ่าข้อมูลอินดีมไว้
เพื่อ อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลเรากลับมาให้คำปรึกษากลับมา
ใช่ให้เข้าฟังห้อง โอ พี พี เนี่ยค่ะ
ครับหลังจากฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น
ค่ะ แต่นกอ่ะยังไม่ได้ตัดสินใจเข้าไปฟังโอพีพี
อืมอืมอืมเอาไม่เข้าด้วย
นะนกไปศึกษา
ไปหาดู
หาเอง
หาเองก่อน
ไปเปิดเจอคลิปพี่ยศนั่นเอง
เจอคลิปผม
<laughs> คลิปกระดาษ เอ สี่
อ่าครับผม
ใช่แล้วนกก็ดูแบบจดใจจดใจจ่อเลยดูอย่างละเอียดเลยฉันจะทำว่างี้แผนรายได้มันตอบโจทย์
อ่าฮะ อ่า อ่า
ฉันจะทำฉันจะรวยแน่ๆในแผนรายได้อันนี้
โอเค หยุดตรงนี้นิดนึงนะ
อ่า
พี่ๆน้องๆทุกคนครับ ลองลองลองคิดตามนี้นะ
ค่ะ
มีคลิป YouTube อยู่อันหนึ่งที่ในนั้นก็มีการเขียนแผนการตลาดให้ดู
ค่ะ
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่คนที่เป็นเซียนเรื่องแผนการตลาดอะไรเลย เคยทำเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แค่ฟังแผนการตลาดของอินดีมก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้
ใช่ค่ะ
เราน่าจะทำได้เว้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะ หลังจากฟังเสร็จรู้สึกว่าเราเฮ้ยใช่แล้วเว้ยใช่แล้วทำไงต่อ
ใช่ก็คือช่วงนั้นอะยังไม่มีเงินติดลบ
อืม
แต่อยากจะทำจะทำยังไงดีจะหาเงินตรงไหนดีคิดคิดนอนคิดอะนอนไม่หลับเลยอะ
อืม ครับ อืมฮึ
ตื่นเต้นตอนนั้นอะ <laughs> ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ <laughs> ใช่อยากทำแต่ว่าอืม
คือตื่นตื่นเต้นอยากทำ ตื่นเต้นโอกาสมาแล้วล่ะแล้วกูจะสมัครยังไงเออ
จะหาเงินจะหาเงินจากไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็ไปหยิบไปหยิบยืมพ่อมาแล้วก็ไปกู้มาส่วนหนึ่งมาทำอะค่ะ
ครับ อืม ตอนนั้นตอนนั้นสมัครไซส์อะไรไว้ครับ
ตอนแรกอะไซส์ S ก่อน
ลงไซส์ S ไว้
ใช่
โอเค เริ่มต้นด้วยไซส์เล็กๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วค่อย
แล้วก็มาขยับเดือนที่สองก็คือมาขยับเป็นไซส์ L เดือนที่สอง
ๆโอเค อ่ะ จากประสบการณ์ในอดีตที่เคยทำมาแล้วก็ยังไม่ได้สตังค์ก็เจ็บปวดกันไปเสียค่าเดินทาง
ค่ะ
ตอนนี้เจองานใน Facebook ศึกษาด้วยตัวเอง มั่นใจ ตัดสินใจทำด้วยตัวเองชัดเจน
ค่ะ
มีผลลัพธ์เกิดขึ้นจากอินดีมเท่าไหร่แล้วครับทุกวันนี้
ก็ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง manager ค่ะมีผลลัพธ์จากอินดีมนะคะก็รวมหลักแสนแล้วค่ะ
หลักแสนแล้วยอดเยี่ยมมากนะฮะยอดเยี่ยมมาก
ใช่ เปิดเปิดเปิดอ่าเปิดกระเป๋าจากอินดีมนะคะสี่กระเป๋าแล้วตอนนี้
เยี่ยมมากนะฮะ
<laughs> ค่ะ
รู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันใช่จริงๆไหม
รู้สึกรู้สึกใช่แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยที่เราเป็นคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะที่ว่าไม่ได้มีต้นทุนสูงอย่างเงี้ยแล้วเราอ่าไม่ปิดกั้นโอกาสให้กับตัวเองยังรับโอกาสที่เข้ามาอยู่เสมออย่างเงี้ยค่ะ
อืม แจ๋วเลย
อืม
ต้องบอกอย่างนี้นะ
ใช่
ตัวผมเองเนี่ยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาตลอดชีวิตเลย
ค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องต้องบอกจริงๆเลยนะ เผื่อพี่นกยังไม่รู้
ค่ะ
การจะมีรายได้หลักแสนในธุรกิจเครือข่ายนี่ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า บริษัททั่วๆไปจะให้ได้
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้าเกิดจะมีรายได้หลักแสนในธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปนะพี่จะต้องเก่งเหนือคน พี่จะต้องแบบ
ใช่ค่ะ
มีความสามารถเหนือคนพี่จะต้องมีเวลาเหนือคน
ค่ะ
ฮะคือทุกอย่างพี่ต้องเหนือคนอื่นหมดเลย
ค่ะ
พี่ถึงจะได้แต่ที่อินดีม
ใช่ค่ะ
มันกลายเป็นมาตรฐานของพวกเราหมดเลยคือก็แค่เป็นตัวเรา
ใช่ค่ะ
ที่มีความเข้าใจในธุรกิจ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการในการลงมือทำอันนี้งั้นถามหน่อยแล้วแสนหนึ่งที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ
ทุ่มเทขนาดไหน ใช้เวลากับมันเยอะขนาดไหนใช้แบบ
ค่ะ <laughs>
เออยังไง
ตัวนกเองเนาะพูดได้เลยว่าทุกวันนี้ก็ทำงานประจำอยู่นะ
อ้าวยังทำอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้ยเป็นผมผมเลิกไปนานแล้ว
อืมแล้วงานประจำนกอ่ะก็คือนกเดินทางข้ามจังหวัดเลย
อ่าอ่าฮะ
นะนกตื่นตีห้าไปทำงานหกโมงออกจากบ้านหกโมง
ฮะ ฮะ
ไปถึงอีกจังหวัดหนึ่งก็แปดโมงกลับเลิกงานกลับมาก็เกือบทุ่มฝ่าแล้ว
ฮะ ทุกวันนี้ก็ยังทำแบบนั้น
ใช่ก็ยังทำแบบนั้นแต่ว่าตัวเองแบ่งเวลาค่ะเขาบอกอินดีมบอกว่า
แล้วเอาเวลาไหนไปทำ ฮะ
เออ ใช้เวลาทำไม่เยอะนะคะแบ่งเวลามาทำแค่วันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม ครับ
เราก็แบ่งเวลานะคะหลังจากเลิกงานเราก็มาเรียนรู้ในระบบ
เหนื่อยแค่ไหนถึงบ้านเสร็จเรียบร้อยก็ต้องเรียนรู้อินดีม
ใช่ค่ะ
ต้องลงมือทำอินดีม
ก็ไม่ได้ยากนะคะเพราะว่าเราเรียนรู้จากในมือถือ
อืม
นะคะเราเข้าไปเรียนรู้เพียงฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าระบบกลางของบริษัทนะคะระบบทีมนะคะในกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยค่ะมันง่ายมากซึ่งเราเอาตัวเองอ่ะเข้าไปฟังเท่านั้นเองมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยไม่ต้องเดินทาง
แล้วก็ ลงมือทำตามสิ่งที่ทางโค้ชทางที่ปรึกษาแนะนำกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรายได้แบบทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็เป็นเป็นโอกาสดีที่ได้มาสัมภาษณ์ด้วย
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวก่อนจะจบกันก่อนจากกันตรงนี้
ค่ะ
อยากให้พี่นกได้ฝาก ข้อคิดเผื่อใครอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่แบบไม่ได้ราบรื่นยากลำบากแบบที่พี่นกเจอ
ค่ะ
เราก็กำลังละล้าละลังอยู่ว่าฉันจะทำอินดีมดีไหม
อืม
ฝากถึงทุกท่านหน่อย
ก็ก็อยากจะฝากเนาะว่าทุกวันนี้ มันมีทุกคนบนโลกใบนี้ ลำบากกันหมดนะคะ มีคนที่ลำบากกว่าเราในสิ่งที่นกเข้ามาเนี่ยนกคิดว่าเฮ้ยเรายังเราเราลำบากรู้ตัวว่าลำบากแต่ว่ายังมีคนที่ลำบากยังมีคนที่อ่ามีคนพิการที่เขายังไม่สามารถที่ว่าจะทำเหมือนอย่างเราบ้าง ได้นะคะแต่เราอะมีครบนะคะสามสิบสองอะทำไมเราถึงจะทำเหมือนคนอื่นไม่ได้
อืม
เมื่อมีหนึ่งคนที่ทำได้ในธุรกิจนี้นะคะสำเร็จได้เราก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันเราก็ทำได้เหมือนอย่างเขาเหมือนกันคืออยากให้เชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะอยากให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองวันนี้ก็คือไงอะ เรานะคะเริ่มต้นได้เสมอนะคะถึงว่าจะเจออะไรอ่าอุปสรรคอะไรอดีตเจออะไรมาเราวันนี้เราเริ่มต้นกับตัวเองได้เสมอแค่นั้นเอง
ให้เชื่อมั่นในตัวเองซะ
ให้เชื่อมั่นในตัวเอง
ครับเพราะว่าหลายๆคนไม่กล้าจะเริ่มไม่ใช่กลัวบริษัทไม่ดี
ค่ะ
ไม่ใช่กลัวทีมงานไม่ดีหรืออะไรเลยแต่กลัวตัวเองทำไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นกก็ทำพิสูจน์มาให้เห็นแล้วว่า เวลาก็ไม่มี สตังค์ก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
ยังได้เงินหลักแสนจากอินดีม
ใช่ค่ะ
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าไว้ว่านะคะปีหน้านะคะจะขึ้นเป็นมนุษย์เงินล้านให้ได้ค่ะ
ปีหน้าเป็น millionaire
ใช่ค่ะ
ขอให้พี่นกสมหวังขอบคุณมากๆครับที่มาสัมภาษณ์กันวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะพี่ยศขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ